สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหน่อยอสังหาทั่วไทยนะคะ วันนี้หน่อยพามาชมที่ดินจังหวัดสกลนครค่ะ เป็นที่ดินปลูกไม้เบญจพรรณนะคะ ขนาดเนื้อที่ หก ไร่ สาม งาน ยี่สิบเก้า ตารางวาค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านโพนนะคะ อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงทำรังวัดเรียบร้อย แล้วก็ทำรั้วไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู ติดถนนสองด้านนะคะ ด้านหน้าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ เมตรนะคะ อีกด้านหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เมตรค่ะ ซึ่งที่ดินนะคะจะมีเพื่อนบ้านนะคะ เป็นระยะระยะเป็นที่ดินไม่เปลี่ยว แล้วก็ใกล้เทศบาลบ้านโพนนะคะ ห่างเพียง ห้าจุดสอง กิโลค่ะ ใกล้โรงเรียนโนนวัฒนาวิทยานะคะ เพียง ห้าจุดแปด กิโล มีตลาดร้านค้านะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย แล้วก็ห่างจากถนนคอนกรีตนะคะ สี่ร้อย เมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เสนอขายอยู่ที่ราคา ห้าแสนแปดหมื่น บาทค่ะ รวมค่าใช้จ่ายให้หมดแล้วนะคะ ซึ่งเป็นราคาถูกมากเลย เพราะว่าที่ดินเนี่ยเกือบเจ็ดไร่เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ หาซื้อไว้เก็งกำไรนะคะ ซื้อซื้อไว้เพื่ออยู่ในอนาคตนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า แปด ห้า แปด ค่ะ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ